แล้วก็สิมีข่านะครับนี่นี่ก้านข่านี่ใบมันเดี๋ยวจะมาซอยนะครับ มาซอยให้มันน้อยลงเพื่อว่าไปใส่หม้อได้ง่าย แล้วก็สิมีต้นอ่าอันนี้ครับ ต้นเอ่ออิหยังล่ะ <laughs> ผักเสี้ยนผีดอกเหลืองนะครับ ดอกสีเหลืองเหลืองดอกเหลือง นะครับ แล้วก็มีใบตะไคร้นะครับ แล้วก็จะมีผักพานะครับผักพาผักพาใส่อ่อมหอยกินแซ่บๆช่วงนี้อากาศหนาวเนาะครับ เส้นเอ็นผู้เฒ่าก็สิจังกันจักหน่อย <laughs> มื้อนี้สิพามา หาสมุนไพรอบนะครับไปอบอ่าใส่หม้อต้มอบจักหน่อย นะครับ ประกอบด้วย เอ่อใบขี้หูด <laughs> ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพรานะครับ ตัดมาแล้วนะครับ แล้วก็สิมี ข่านะครับนี่นี่ก้านข่านี่ใบมันเดี๋ยวจะมาซอยนะครับ มาซอยให้มันน้อยลงเพื่อว่าไปใส่หม้อได้ง่าย แล้วก็สิมีต้นอ่าอันนี้ครับ ต้น เอ่ออิหยังล่ะ <laughs> ผักเสี้ยนผีดอกเหลืองนะครับ ดอกสีเหลืองเหลืองดอกเหลือง นะครับ แล้วก็มีใบตะไคร้นะครับ แล้วก็จะมีผักพานะครับผักพาผักพาใส่อ่อมหอยกินแซ่บๆครับ แล้วก็จะมี เตยนะครับ เตยนี่ที่ซอยหอม <laughs> เอาไปใส่หม้อนะครับ ไปใส่หม้อแล้วก็ ใส่ในตู้อบนะครับ แล้วก็อบแล้วก็จะมีส่วนประกอบอีก นะครับ หลายอย่างอยู่นะครับ เป็นกระบูน นะครับ กระบูนใส่ลงไปยาหอม ขมิ้นชันใส่ได้หมดนะครับ ครับพอได้มารวมๆกันแล้วก็มาหั่นนะครับ หั่น เพื่อไปลงหม้อนะครับ เดี๋ยววันนั้นเราจั่งยีผสมกันผู้ละทีละกำ สูตรทุกอย่างผสมกัน สมุนไพรพื้นบ้านหาได้ ส่วนใหญ่มันจะเป็น เครื่องปรุงอาหารเรานี่แหละแนวกินแนวอยู่เรานี่แหละ <laughs> เพราะว่าแต่แนวใดที่กินได้เราก็สามารถเราเอาไปต้มแล้วอบเอาอายมัน นะครับ เพื่อมารักษาโรคของเรานะครับ อ่ามาตานี้ได้ สมุนไพรอบมาแล้วก็ มาจัดหม้อนะครับ มาจัดใส่หม้อ หม้อก็เป็นฟองหม้อหุงข้าวนี่แหละครับ เราก็เอา เนี่ย จะเป็น ข่านะครับ ใบข่าใบข่า ใบข่านี่ก็คือใบ เอาใส่อย่างละหน่อยละนิดผสมกันไปนะครับ ใบข่าใบ ตะไคร้นะครับมันก็มีใบผักข่า <laughs> ผักข่านี่อยู่ทงนะผักข่าทงนะครับเขาเอิ้นนาดทงในบ้านเรา นะครับเอาใส่ไป ครับ แล้วใบขี้หูด <coughs> ใบมะกรูดใส่ลงไป นะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ นี่ครับ ผักอีตูไทยหรือใบกะเพรานะครับใบกะเพรานะครับใบกะเพรา มีใบกะเพราดอกกะเพรานะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับเต็มหม้อเลย นะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่หม้อ นะครับแล้วก็เปิดไฟใส่แล้วก็ ไปเข้าอบครับก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผีมื้อเช้านี่เก็บ ต้นมันแต่ว่ามีอยู่ทางบ้านตากแห้งไว้นะครับ ใส่น้ำจักหน่อย อันนี้มันจะแก้เจ็บแก้ปวดได้นะครับ อ่าเป็นสมุนไพรแก้ปวดนะครับ นี่ผักเสี้ยนผีนะครับ ต้มกินก็ได้นะครับต้มกินก็ได้เรามา อ่า มาอบก็ได้นะครับเป็นสมุนไพร ของเฮาพื้นบ้านนะครับครับหลังจากที่เตรียมเรียบร้อยนะครับ เอาน้ำใส่นะครับ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปบ่ต้องให้เต็มนะครับเดี๋ยวมันจะเฟือด <laughs> สิล้น เพราะอันนี้แหละครับปิดฝานะครับปิดฝา ฝาก็ทำจาก ฝากระทะไฟฟ้าที่ชำรุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็หาแนวเต็งไว้นะครับได้ใส่ดัม ดัมเบลนะครับนี่นะครับ นะครับ ต่อไปก็เสียบไฟฟ้าเข้า นะครับ ไฟฟ้าเข้าไปแล้ว แล้วก็เปิดสวิตช์ อ่า นี่รอ รอน้ำเดือดแล้วก็รอให้มันร้อนแล้วก็อบนะครับเขาอบ นี่ครับคือการเตรียมอบนะครับอากาศหนาวๆจังซี่ก็ เตาอบนี่ก็ซื้อมาจากพุ่นนะครับ จากโลตัส <laughs> นะครับนี่ ถ้าแม่นเราสิเข้าเราก็ หา เขาก็เอาข้อออกมานี่ รูดซิป อ่า กำลังแรงครับ